ฮัลโหล สวัสดียามเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
<laughs>
ช่องข้างเคียงนะคะ แทรกแซงมีเสียงแทรกแซงนิดหนึ่งนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใส พระอาทิตย์ส่องแสงดีนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะ เดินจงกรม นั่งสมาธิสวดมนต์ ฟังธรรมะ ฟังธรรมะวันนี้
ใส่บาตร ใส่บาตร
วันนี้ฟังธรรมะเอาก่อน <laughs> ขอช่องข้างเคียง วันนี้ฟังธรรมะของหลวงปู่หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ ก็ท่านก็พูดถึงอะไรมากมายนะคะ อ่าถ้าถ้าพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเพื่อนๆอยากฟังก็ไปเปิดฟังได้เลย
แชร์ไปให้แล้ว
วัดอยู่ในบ้าน วัดอยู่ในบ้าน เปิดอยู่ในเครื่องนั่นแหละ หลวงปู่อะไร หลวงปู่อะไร ท่านมาถึงบ้านเรานะคะ เปิดชมพิจารณากันได้เลย เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ สาธุ พ่อก็ใส่บาตรแล้ว โอ้โห
ทำบุญมาก่อนทำบุญมาก่อน
นั่ง นั่งพยายามจะเอาบุญมาฝาก
ทำบุญมาก่อน อ่า
อืม
ชมชมแล้วก็โมทนาบุญนะครับสาธุสาธุให้ดังไปถึงสามโลกเลยนะครับ ฝากช่อง คำคูณหนึ่งเก้าสี่ เอ่อ หนึ่งเก้าสี่ถวิลและ
อ้าวอ้าว
chawala แม่กระต้อยด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ
เอาละค่ะสาธุอนุโมทนามินะคะ ขอให้ทุกท่านอนุโมทนามิกับของพ่อแม่ของเพื่อนๆที่ได้ทำบุญมานะคะ อ้าว วันนี้มีอะไรมั่ง โอ้โห เมื่อวานนี้ปู่มุนีส่งมาให้อีก กาแฟสิบ โกโก้สิบ โอ้ยหวาน <laughs> เดี๋ยวจะไปทำบุญด้วยนะ ปู่จ๋า เดี๋ยวแม่กระต้อยกับพ่อทวีนะไปทำบุญด้วยนะลูก ได้บุญด้วยกันทุกคนนะจ๊ะ น้องกวางด้วย น้องตุ๊หมู อ่าพลอยชมพู ขอให้ครอบครัวมีความสุขมากๆนะจ๊ะ ลีอาเจริญ อ้าว ดูลีอาสิอร่อยไหม นี่ อืม ชงแล้วน้ำใหญ่ๆ <laughs> โกโก้ กาแฟ โกโก้บำรุงสมองนะคะ กาแฟบำรุงหัวใจกระชุ่มกระชวยนะคะ ชงดื่มทุกเช้า <coughs> ทุกวันทุกวัน โอ้ ชีวิตชีวานะคะ เอาแล้วมีอะไรมั่งทำไมกองมันเดินเทินทึกขนาดนี้ ก็มีโกโก้กาแฟ บาร์ดี้พีชคือน้ำชาที่เราดื่ม ชงผสมน้ำนะคะ ดื่มเป็นน้ำ ดื่มเป็นน้ำแล้วก็มีผสมของ ผสมของน้ำหมักป้าเชงลงไปหยดสองหยด โอ้โห ชีวิตนี้นะคะ ดูแลเขาให้ดีนะ การเกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่ของง่ายนะคะ เป็นมนุษย์แล้วก็ต้องดูแลให้ดี มีศีลมีธรรมอย่าให้เสียที ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนานะคะ เอาละเพื่อนๆลูกๆหลานๆได้บุญจากแม่กระต้อยและพ่อคำคูณแล้วเราก็มาดูสิอุ๊ยวันนี้วันอะไรนะเนี่ย เอ๊ะวันนี้วันอะไรเอองงบำรุงสมองนี่ขนาดบำรุง
วันนี้วันอังคารครับ วันนี้วันอังคารครับ
นี่โอ้โห โอ้พ่อคำคูณเขาว่าเขาจะสมองดีกว่าโอ้โหนี่บำรุงสมองแล้วยังได้ขนาดนี้นะคะ
วันนี้วัน
แล้วไม่บำรุงด้วยโกโก้จะขนาดไหนนะคะ
วันนี้วันอังคารที่สิบเจ็ด
โอ้โห
พฤษภานะครับ
โอ้โหฝ่ายตรงข้ามนี่ตลอดเลยนะคะช่วยเหลือกันค่ะบ้านข้างเคียง วันอังคารสีชมพูติ้วติ้วติ้วไหนเนาะ
โอ้วันนี้ต้องใส่สีชมพู
เออวันอังคารสีชมพูนี้มันมาอยู่นี่ชมพูจะออกม่วงๆหน่อยนะคะเนี่ย
เมื่อวาน เมื่อวานใส่สีเหลือง
อ่าชมพูเอาทุกขอขอฉีดนิดนึงนะคะว้าว โอ้นี่น้ำหอมน้ำหอมปู่มุนีเขาทำจากสมุนไพร อ่าสมุนไพรต่างๆนะคะหอมโอ้ฉีดแล้วหอมนะคะพระอังคารสีชมพูโอ้โหสุดยอดเลยค่ะโอ้ ดีมากๆเลยนะคะอ้าวแล้วนี่ดวงตา ดวงตานี่ล่ะมาดีพีชนะคะ อ่าพ่อเสียงดังไปหน่อยระวังแทรกแซงเดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวแม่ติดเหลือง อ่ามาดีมาดีพีชอ่ามาดีพีชเป็นชา อ่ารีอานี่เป็น รีอานี่เอาแม่ต้องรีบออกไปละแม่เริ่มงอนแล้วล่ะพ่อเขาเปิดเสียงดัง
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอเคนะคะไม่ต้องรีบปิดไปแล้วงอนงอน
ปิด
ออกมาแล้ว นี่เห็นไหมอ่าอย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่ลิ้นกับฟันนะคะอันนี้มันฟันกับฟันแท้ๆเลยนะคะ อ่าเลยลูก แม่งอนเอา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 พ่นควันพอดีเลยลูก
ถูกไหม
อ้าว
ถ้าผมไม่ซื่อสัตย์กับ
อ้าวพ่นควันพอดีเลย
เอฟซีไม่ซื่อสัตย์กับประชาชน ใครก็จะมาฟังผมอ่ะ เออผมถามแค่นี้พอ
แล้ววันนี้เขาพูดถึงเรื่องคลิปอะไรไม่รู้ลูกผู้ชายขลิบตรงนี้ผู้หญิงขลิบตรงไหนอะไรเนี่ยโอ้ยลูกคนเล็กแม่
บางคนบอกว่าโอ้โหปู่เนี่ย นะครับคนดูนะครับคงที่มาก จะดูเรื่องไร้สาระเรื่องเล่นกันหยอกล้อกันคนก็ยังอยู่เท่าเดิม นะครับ
นี่เห็นไหมคะนี่ลูกพระเอกออกลูกลูกพระเอกโน่นคุยก่อนนอนอาจารย์พีรชัดนะคะนี่ลูกชายคนเล็กอุ้ยไปดูพระอาทิตย์ก่อนดีกว่า
ถูกไหม นะครับ
พระอาทิตย์ส่องแสงไปถึงไหนแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล
ได้คุณเอาแต่
ฮัลโหลโอ้พระอาทิตย์ส่องแสงแล้วฝนเหนือแห้งกับกายลับตาเป็นไงคะ
นะครับ
สว่างไสวไหมคะ พระอาทิตย์เราส่องแสงแล้ว นี่ เป็นไงมั่ง ดอกกุหลาบเป็นไงมั่งจ๊ะดอกกุหลาบ อืมเจอพระอาทิตย์แล้วใช่ไหมจ๊ะโอ้โห วันนี้สดชื่นกันนะจ๊ะ โอ้โห มวลดอกไม้ โน่นนะคะ โน่นโอ้โหมวลดอกไม้ นี่ โอ้เห็นไหมล่ะคะมีมืดก็มีสว่าง คนเราอย่าไปอะไรกันมากมาย อยู่ยืนเป็นสุขสนุกสนานไป มีหน้าที่ก็ทำไปนะคะ นี่ไง อืมเป็นไงคะเมื่อวานโดนฝนกระหน่ำ วันนี้ก็โอเคแล้วเห็นไหมคะ นี่แหละคือชีวิต อ่า สว่างสาดส่องทั่วปฐพีแล้ววันนี้ ฝนที่ตกลงมาก็ทำให้ทุ่งหญ้าเขียวขจีเห็นไหมคะนี่คือธรรมชาติ เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนานะคะ โอ้เสียงนกเขาอยากออกสื่อบ้างอ้าวนกก็ร้องนะคะโอเคค่ะ ถอยเข้ามาดูข้างในสิ
ยังไม่รู้เลยครับแม่
สวดมนต์ไปถึงไหนแล
นะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะไลฟ์สดนะครับเขารอ
้ว อืมลูกชายคนเล็กเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ออกไปสามชั่วโมงกว่าแม่เพิ่งเริ่มฟังลูก
นะครับรอบอสมา ใช่นะครับ
อ้าวใช่อีก
คนที่อยู่ในช่องผมนะครับเขารู้หมดเลย
<laughs> โอเคค่ะ
พยายามพยายามอธิบาย
อ่ะ วันนี้ห้องนี้เขาก็สวดมนต์กันอยู่นะคะ โอ้ถึงบารมีสิบทัศแล้วค่ะ สัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปัน โน อิติปิโส ภะคะวา บารมีสิบทัศนะคะ วันนี้แม่กระต้อยบูชาด้วยกลีบกุหลาบอันสวยงามนะคะ เนกขัมมะบารมีสัมปันโน อ้าวบารมีสิบทัศอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ว้าวอะไรเต็มไปหมดนี่คือมะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้ว ที่ใส่มะม่วงแก้วเป็นกระยังนะคะ เขาเรียกว่ากระยัง กระยังนี้เป็นของโบราณ ที่เขาใช้เวลาเขาจะใช้ระบบสะพายนะคะ หูของกระยังนี่เขาจะทำเป็นสี่ สี่ทิศ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเขาจะสะพายแบบเอียงๆอ่ะ เหมือนแบบนั่นนะเขาก็จะผูกสอง สอง สองหูนี่นะคะ แล้วก็จะสะพายแบบเอียงๆนะคะ นี่คือภูมิปัญญาโบราณเรียกว่ากะยังนะคะสำหรับสะพายไปไร่ไปนาสมัยโบราณนะคะ อ่า เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อ่า เราออกไปข้างนอกดูสิ เขาดูกันหรือเปล่า เด็กๆฟังสวดมนต์กันหรือเปล่านะ
อยู่ขอนแก่นครับ
อ้าว ไปไหนกันเนาะ มีใครอยู่ข้างนอกบ้างเนาะ มีแต่เสียงนก นกเขาก็มาแล้ว นกนี้จะถ่ายยากนะคะ นี่บินไปแล้ว นกบินไปแล้ว นกนี้จะถ่ายยาก เขาจะบินไวมากนะคะ เขาจะไม่คุ้นเคย ถึงคุ้นเคยเขาก็จะหลบหลีกโน้น มุมโน้นเขามีเขียวกับมาดีนะคะ ตรงโน้นเขียวกับมาดี ยืนอยู่ <laughs> นี่ยืนแต่ผึ่งแดดอยู่นะคะ วันนี้แดดออก ก็เลยผึ่งแดดกันอยู่นะคะ ฟังสวดมนต์ไปด้วย เก๋า เก๋าโดนตีไม่อยากมาใกล้แล้วละสิ <laughs> นี่ นี่นายคนนี้นาย นาย นาย นายอะไรอะทองแท้ ยืนอยู่โน่นวิสานะคะ หลังฝนตก ที่เงียบเงียบไปจะให้ได้ได้ฟังเสียงนกนะคะ หลังฝนตกท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ ชีวิตเราก็อย่างนี้แหละ เก๋าเอ้ย ไม่อยากกินนมแล้วใช่ไหมตัวเองนะ เบื่อนม เสียงนกร้องสดใสนะคะ นี่คือชีวิตหลังฟ้าหลังฝนนะคะ เราก็จะมีความชุ่มฉ่ำเย็นสบาย เสียงนกร้อง นี่ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่นะคะ เอ๊ะ แล้วใครนอนอยู่ตรงนี้ อ้าว นึกว่าไปไหน จอมยุทธนี่เอง จอมยุทธอยู่นี่เอง แอบฟัง จอมยุทธขอดนี่เอง เป็นไง แบบบาดแผลหายยังลูก เอาแม่บอกแล้วไม่มีจอมยุทธใดที่ไร้บาดแผล <laughs> เต็มหน้าเลย อันแน่โชว์บาดแผล โชว์บาดแผล <laughs> ไม่มีจอมยุทธใดที่ไร้บาดแผล นี่แหละสิ่งที่ให้กำลังใจเรานะคะ อ้าว วันนี้เราจบตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ รับแสงอาทิตย์กันให้เต็มที่ มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขค่ะ สวัสดีค่ะ